สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมานี่ครับ รีวิวการเพาะเมล็ดบอนสีครับ อันนี้เป็น เป็นบอนสีที่ผมเพาะเมล็ดเอาไว้นะครับนี่มีป้ายชื่ออยู่ เป็นเป็นบอนใบใหญ่ ลูกไม้เพาะเมล็ดเนี่ย มันจะหลากหลายมากเลยสีมันจะไม่ซ้ำกันเลย มี มีแบบ แต้มชมพูใบเขียวใบใบลาย แต่ว่าอันนี้มันยังไม่กัดสีคือต้นมันยังเล็กอยู่สีมันยังไม่ไม่เต็มที่ เราต้องเอาไปแยกใส่กระถางก่อนแล้วก็ ทิ้งไว้สักสองสามเดือนครับจนให้มันกัดสีเต็มที่เดี๋ยวไปดูกันว่า ต้นที่มันแบบกัดสีกัดสีแล้วจะเป็นยังไงฮะเนี่ย นี่ก็จะเป็นพวก ต้นไม้ที่ผมแยกออกมาใส่กระถางแล้วนะครับ จะมีแบบใบสีแดงๆนะนี่ นี่อันนี้ใบแบบนี้อันนี้ใบมีกาบด้วยนะเอ้ยมีแข้งมีแข้งนี่เขาเรียกว่าแข้ง ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ ยื่นออกมาแล้วก็มีแข้งออกมาพวกนี้จะเป็นลูกไม้ที่เราจะมาคัด สายพันธุ์กันนะฮะ แล้วหาฟอร์มที่โดดเด่นอย่างอย่างต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน ยังไม่ได้ตั้งชื่อมันยังไม่มีชื่อแล้วก็ออกดอกแล้ว แล้วเดี๋ยวจะผสมต่อ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบสีชมพูเดี๋ยวเราจะรอให้มันกัดสีเต็มที่ครับว่า ฟอร์มมัน แต่ละต้นเนี่ยฟอร์มมันโดดเด่นมากแค่ไหนส่วนโซนนี้มันก็จะเป็น โซนแบบใบใบเข้มๆใบเข้มๆจุดๆเนี่ยใบหน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกัน คล้ายนะแต่ว่าไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นลูกไม้เพาะเมล็ด เราก็จะมาดูว่าแต่ละต้นเป็นยังไง นี่จะคล้ายๆสีเทพารักษ์ครับพ่อแม่มันเป็นสีเทพารักษ์ ลูกออกมาก็จะ มีเปอร์เซ็นต์เหมือนแม่ แต่ไม่เหมือนทั้งหมดบางอนก็บางต้นก็โดดไปเลย ส่วนต้นนี้ ก็เป็นลูกไม้เดี๋ยวรอ รอคัดฟอร์มอีกทีนึง สังเกตไม้ล็อตนี้ก็จะมีใบค่อนข้างเข้มนะครับ ใบค่อนข้างเข้ม อันนี้ เป็นไม้ เพาะเมล็ดนะมันจะ มันจะไม่เหมือนกันเลยต่างจากไม้ผ่าหน่อ มันจะเหมือนกันเลยอันนี้ไม้ผ่าหน่อ ใบมันจะเหมือนกันหมดเลยผ่าหน่อเหมือนกันหมดเลยเป็นเพาะเมล็ดแบบนี้อ่ะ อันนี้เพาะเมล็ดเห็นไหมใบนี้ชมพูใบนี้เขียว เขียวลายลายด่างๆใบนี้เขียวกระดูกขาว อันนี้ก็จะมีหลายแบบหลายลาย นี่ก็มี ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พันธุ์นะพ่อแม่พันธุ์ดีๆลูกก็จะสวย อันนี้ก็จะเป็น ฟอร์มใบกลมๆอืมนะลูกไม้ฟอร์มใบกลมๆ นี่นะครับนี่ก็เป็นไฟฟอร์มใบแดง คนไหนสนใจอยากได้เมล็ดไปเพาะนี่ ติดต่อมาได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า หรือว่า ไอ ดี Line แอด ไลน์ แอดนะครับ แอท อาร์ เจ็ด แปด เก้า หรือว่า ไอ คิว ดี หนึ่ง ก็ได้ แอด ไลน์ นะ ไลน์ แอด อาร์ เจ็ด แปด เก้า หรือว่าอีกไลน์หนึ่งก็คือ ไอ คิว ดี หนึ่ง ผมมีเมล็ดแบ่งขายให้ ใครอยากซื้อเป็นต้นเลยก็มีนะเดี๋ยวแอดไลน์มาคุยกันขอบคุณครับ